สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในช่อง DD Galaxy Phone ตัวนี้ก็จะมาปลดล็อก Samsung A10s ตัวนี้ลูกค้าลืมรหัสหน้าจอ ลืม Gmail เราจะมาดูวิธีการปลดล็อกหน้าจอปลดยังไงทำยังไง ดูกันนะครับทุกคน ตัวนี้จำรหัสหน้าจอไม่ได้นะครับทุกคน เนี่ย ปลดหลายครั้งแล้วมันก็จะนับจับเวลา ทีนี้เราก็จะทำการปิดเครื่องทุกคน กดปิดเครื่อง ปิดเครื่องก็ปิดไม่ได้ทุกคน มันต้องให้ใส่รหัสก่อน เดี๋ยวจะลองรีสตาร์ทดู กดรีสตาร์ท นะ รีสตาร์ทก็รีไม่ได้ เราจะมาปลดหน้ารหัสนี้ออกกันนะครับทุกคน มาทำตามขั้นตอนได้เลย ขั้นตอนแรกกดปุ่ม power กับปุ่มลดเสียงพร้อมกันค้างไว้ ทุกคนทำพร้อมกับผมไปเลย กดค้างไว้ จนกว่ามันจะดับ แล้วขึ้นโลโก้มาแป๊บหนึ่ง หลังจากขึ้นโลโก้มาแป๊บหนึ่งแล้ว ให้ปล่อย2ปุ่มแล้วไปเพิ่ม กดเพิ่มเสียงแทน ปล่อย2ปุ่มออก แล้วค้างตัวเพิ่มเสียงไว้ นิ้วเดียว ค้างไว้จนกว่ามันจะขึ้น ทุกคน หลังจาก ขึ้นหน้านี้มาแล้ว มันจะเป็นหน้าให้เรารีสตาร์ท รีบูตแฟลชเครื่อง เราจะไปที่แฟลชเครื่องรีเซ็ต ลงมาตัวนี้ที่ครับเขียนว่ารีเซ็ตทางลงท้าย ตัวที่5กดตกลง แล้วก็เลื่อนมารีเซ็ตข้อมูลเริ่มต้นทั้งหมด แล้วก็กดไป กดปุ่มเปิดปิด แล้วก็รอทุกคน รอมันวิ่งขึ้นมานี้ ทุกคนไม่ต้องกดอะไร กดปุ่มเปิดเสียงปิดเสียงไปเลย ปุ๊บ ทีนี้รอทุกคน รอให้มันทำการล้างไป ถ้าเป็น Samsung บางรุ่นก็ อาจจะได้เสียบคอมถึงจะรีสตาร์ทแบบนี้ได้ รีเซ็ตแบบนี้ได้ แต่ตัวนี้เป็นรุ่นเก่าสามารถ กดปุ่มได้ สามารถรีเซ็ตแบบนี้ได้ ทุกคนรอไปกันทุกคน ทุกคนมาถึงหน้านี้แล้ว รอมันวิ่งสักครู่หนึ่ง ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วทุกคน ขึ้นมาหน้าสวัสดีหน้าเวลคัม ก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับทุกคน เปลี่ยนภาษาไทยกดตกลงไปเลย แล้วก็เริ่ม อันนี้กดยอมรับให้หมดนะครับทุกคน แล้วก็กดถัดไป กดถัดไปเลย ข้าม Wi-Fi ไม่ได้ทุกคน อันนี้เราต้องหา Wi-Fi มาเชื่อมต่อใส่นะครับ เป็น Wi-Fi บ้านหรือ Wi-Fi อีกเครื่องก็ได้ เปิด Wi-Fi ใส่ เดี๋ยวผมหา Wi-Fi ผมใส่ก่อนนะ ผมจะ Wi-Fi เครื่องผมใส่ก่อนแล้วกัน นะทุกคนตามขั้นตอนไปเลย เชื่อมต่อ ได้แล้ว กดถัดไปทุกคนทีนี้ กำลังตรวจสอบการอัปเดต รอสักครู่ รอสักครู่นะครับทุกคน ทำไปพร้อมๆกันเลย ทุกคนพอมาถึงหน้านี้ถ้าใครจำอีเมลได้ก็กรอกอีเมลเข้าไปเลยนะครับ แต่ตัวนี้ก็ลูกค้าน่าจะจำ Gmail ไม่ได้ที่สอบถามมา จะมีวิธีปลด Gmail นะครับ อยู่ที่คลิปต่อไป ให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับทุกคน เตรียมติดตามคลิปต่อไปกัน ผมจะมาสอนวิธีปลด Gmail Samsung A10s เก็บไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ